สวัสดีครับ รีวิวจากร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ต้อนรับลูกค้าหนุ่มหล่อจากจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งนำรถคู่ใจเป็น Honda City สีดำนะครับ มาใช้บริการที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินของเรานะครับ วันนี้ใช้บริการด้วยล้อมือสองนะครับ เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นงาน Promax นะครับ ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ สวยๆเลยตัวนี้สวยมากนะครับ พร้อมกับ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยาง Dayton สเปคยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปลายปี นะครับ ใส่แล้วเข้ารูปเข้าทรงสวยมากครับสำหรับล้อ ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาลครับ กับรถสีดำ Honda City จากอ่างทอง ครับ ก็สวยๆเลย นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวนี้จบพร้อมของแถม นะครับ ครบชุดนะครับ ปลอกกันสั่นนะครับน็อตแต่งแล้วก็ครอบเบรก สีแดงนะครับ บริการ ถ่วงล้อ พ่นดุมล้อ ให้ฟรีตลอดรายการนะอย่างไรแล้วขอบคุณลูกค้า อ่างทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝาก แฟนเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพจของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา ล้อแต่ง ยาง นะครับ ก็ทักเข้ามาในเพจของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินได้เลยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้อีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ